มีใครที่ชอบนอนเปลญวนหรือว่าเก้าอี้โยกไหมคะ แล้วเปลญวนหรือเก้าอี้โยกที่นอนอยู่เป็นรูปร่างหรือว่าทรงแบบไหน เพราะว่าส่วนใหญ่เก้าอี้โยกที่เราจะนั่งกันมีสรีระที่โค้งใช่ไหมคะ แม้ว่ามันจะดูสบายนะคะ แต่ว่ามันก็มีอะไรซ่อนอยู่ค่ะ เปลลักษณะนี้นะคะ จะทำให้เราอยู่ในท่าทางที่ผิดธรรมชาติค่ะทำให้กระดูกสันหลังของเราโค้งงอ นอนนานๆก็จะมีผลเสียต่อกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะ เพราะว่าความโค้งที่เรานอนนั้นจะทำให้เกิดการกดที่ข้อต่อแล้วก็หมอนรองกระดูกได้ทำให้กล้ามเนื้อเราตึงเกินไปค่ะ ไม่สบายต่อข้อต่อ กระดูกคอหรือว่ากระดูกสันหลังของเราเนี่ยเกิดความเครียด ก็จะทำให้เรามีอาการปวดเมื่อยนะคะ รวมไปถึงกระดูกเสื่อมได้ง่ายด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราควรใช้เปลญวนหรือเก้าอี้โยก ที่มีลักษณะที่ไม่โค้งงอค่ะ เพื่อกระจายแรงกระจายน้ำหนักเรา ในท้องตลาดตอนนี้ก็มีเยอะนะคะ ให้เลือกนะคะ เราก็ต้องดูดีๆว่าไม่ให้มันมีความโค้งนะคะ ก็คือให้มันเป็นองศาที่เป็นแนวเฉียงหรือว่าแนวตั้งตรงจะดีกว่าค่ะ